โลโลโตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยามาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม จี ที เอ ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมเฮ้ยอะไร โอ้ โอ้ รถตำรวจไล่โจรนะครับทุกคน ตามไปดูดีไหม ไม่ไม่ไม่ตามไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวโดนลูกหลงนะฮะเนื่องจากว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลฮาโลวีนแล้วเนาะนะครับใกล้จะสามสิบ อ่าตุลาละนะครับวันฮาโลวีนเนี่ยผมผมก็เลยว่าจะมาทำคอนเทนต์แนวแบบล่าท้าผีอะไรเงี้ยอะไรที่มันเกี่ยวกับผีอะไรสักหน่อยนะครับผมวันนี้ก็เลยจะพาไปล่าท้าผีนะน่าจะไปสามที่นะครับมีบนเขานะครับมีโรงแรมร้างแล้วก็เหมืองร้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละที่จะมีผีหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกับมาโนดนะครับผมไอ้มาโนดนายกลัวผีหรือเปล่าวะโธ่เพื่อนนี่มันปีสองพันยี่สิบห้าแล้วนะยังจะกลัวผีอยู่อีกเหรอไม่รู้สิฉันก็ไม่เคยเห็นแต่ฉันก็กลัวเหมือนกันนะนะไปขึ้นรถ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าท้าผีกัน นะไป แหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> รถแรงอ่ะเดี๋ยวที่แรกเดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีกันที่อ่าโรงแรมร้างก่อนนะครับผมมันจะมีโรงแรมอยู่แถวๆเนี้ยมันจะมีโรงแรมร้างอยู่ที่หนึ่งนะครับเออตำรวจตำรวจ ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็น ขับรถแว้นซะด้วย อ่านี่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 มันจะมีโรงแรมร้างอยู่ตรงนี้นี่ครับเห็นปะ นี่นี่เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโรงแรมร้างทุกคน ซึ่งร้างในที่นี้ไม่ได้ว่าล้างให้สะอาดนะครับแต่มันคือร้างนะครับผมมันร้าง โอ้โหน่ากลัวว่ะ จะเข้าไปจริงๆเหรอ เฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้ว มาต้อง มาพิสูจน์กันหน่อย เอาเว้ย อ่ะจอดไว้นี่แล้วกันมีเสียงแมวด้วย อุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเหมือนหนูหรือว่าอะไรแค่ไม่รู้ว่ะ ไปเพื่อน มาพิสูจน์กันหน่อยนี่เตรียมไฟฉายมาพร้อม อือก็น่ากลัวอยู่นะเอาจริงแล้วผมก็อัดคลิปตอนกลางคืนด้วยครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยตกใจแมว แมวดำซะด้วย อุ้ย มันเป็นโรงแรมร้างครับทุกคน นะฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็ตกใจแมวไปแล้วรอบนึง โอเคเราจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ค่อยไปสำรวจเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยหนังสือพิมพ์ มาถึงก็ตกใจหนังสือพิมพ์เลยว่ะ เฮ้ยมาโนดมา มาโนดมาเฮ้ย จิ๊บหาย <laughs> ตกใจหมด เออลุงลุงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าว ลุงมายืนดูดบุหรี่อะไรอยู่นี่เนี่ยอ๋อนี่คือเฮ้ย
Whatever.
คืออะไรวะอะไรวะ อ๋อ รู้สึกว่าตรงนี้จะเหมือนแบบเป็นที่อยู่ของคนไร้บ้านนะทุกคน ไม่เจอผีแต่เจอคนไร้บ้านนะครับ เอาเรื่องเลยผมผมไม่มีอะไรครับผมแค่มาสำรวจเฉยๆ อืมเขากล้าอยู่ไปกันได้ยังไงวะ คือแบบ มันน่ากลัวมากเลยนะ โอ้โหดูแสดงว่ามีคนอยู่เนี่ย ใช่เลยเนี่ยทุกคน น่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำอะไรกัน เดี๋ยว ผมว่าผมเจอผีผ้าห่มว่ะทุกคน ทำอะไรกันไม่รู้ ผมว่าผมเจอผีเฮ้ยมาโนดมึงมาดูอะไรนี่ มาโนดมาดูอะไร เขาเขาทำอะไรกันไม่รู้อะ <laughs> ผมว่าที่นี่ไม่น่าจะมีผีแล้วแหละนะครับมีแต่คนทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับผมไปมาโนดไปที่อื่นกันเถอะ ตรงนี้ไม่มีผีวะ นะ ผมว่าตรงนี้มันเป็นที่อยู่คนไร้บ้านไปแล้วนะครับนี่มีนงมีหนูโอ้โหอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ยอยู่กันได้ยังไง ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผมเอามาโนดไปไหนละ ไอ้มาโนดมาโนด มาโนดงงมาโนดงงอุ้ยเฮ้ย แมวตกใจ <laughs> เฮ้ยมาโนดตรงนี้เพื่อน ขึ้นมาขึ้นมา โอเคเดี๋ยวที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปบริเวณตรงนี้นะครับผม นี่บริเวณนี้ ซึ่งมันจะมีผีอยู่ทุกคน ใครใครใครเคยใครเคยไปดูแล้วบ้าง บนเขามันจะมีวิญญาณลอยอยู่ครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะฮะ ไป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  ระยะทางสามกิโลนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปล่าท้าผีกันนะฮะ ไปเออเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ผมสงสัยว่า เขามายืนทำอะไร อ่าเท่าไหร่พี่ เท่าไหร่โอ้โหโอ้โห บ้า บ้า อืมถามไม่ตอบด้วยเท่าไหร่พี่ผมมาสองคนอาหารสองได้เปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว คอนเซปต์วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดคอนเซปต์คอนเซปต์คือจะไปล่าท้าผีเออเรานี่ไปเรื่อยเลยอ่ะไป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 ล่าท้าผีกันทุกคน โอ้แล้วรถไฟหน้าไม่มีด้วย อ๋อมีมีลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดลืมเปิดโอเครถเรามีไฟหน้านะ นู้นเขาลูกนู้นทุกคน มีผีอยู่ครับทุกคน บอกเลยว่าน่ากลัวมากทุกคนนะ เออน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง เอาไปเดี๋ยวเรายิงยาวกันไปเลย โอเค เราจะบอกว่ามันเป็น ผีในเกมด้วยนะ ซึ่งมีคนเจอมาหลายรอบแล้วนะครับ โอเค ลัดตรงนี้เลยได้ปะ เหมือนจะลัดได้แต่ มาผิดทาง <laughs> ลัดได้ก็จริงแต่มาผิดทาง ต้องลงทางนี้ โอเคไป โอ้ต้องมาทางนี้เหรอ จริงๆมันต้องมันต้องขึ้นอีกทางหนึ่งนะแต่ทำไม จี พี เอส ให้มาทางนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปล่าท้าผีทุกคน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่นี้เขาแก้ไปหรือยังนะครับผม แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ผมขนลุกมากเลยตอนเนี้ย โอเคโอ้โหแล้วทางมันมืดด้วยอ่ะ เฮ้ยมาโนด มึงบอกมึงไม่กลัวผีอ่ะ มึงแน่ใจนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าวิ่งหนีก่อนกูนะ เรียบร้อยเลยนะ โอเคเฮ้ยเจอรถบ้าน จริงๆมันมีทางไปต่อนะเนี่ย ผีมันจะอยู่บนนู้นนะทุกคน บนเขานู่นน่ะเดี๋ยวหาทางขึ้นเขาก่อน มันจะต้องมีทางขึ้นเขานะครับตรงนี้ รถเราขึ้นไหวอยู่แล้ว ผมจำได้ว่ามันไม่ได้พามาทางนี้แต่ จี พี เอส มันพามาทางนี้เฉยเลย โอเคอุ้ยรถเราขึ้นเขาสบายเลยว่ะ โอ้อย่างว่าเนาะรถแต่ง แรงโคตรๆโอเคทุกคน เหมือนจะอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยเนี่ยเขาแถวนี้แหละ นี่นี่นี่นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วทุกคน ทุกคนเห็นเป้า นู้นน่ะคือจะบอกว่าเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับผม เห็นปะอุ้ยขนลุกว่ะ นู่นไง นี่แหละที่ที่บอกว่ามีผีบนเขาอ่ะมันจะเป็นวิญญาณทุกคน หน้าตรงจุดที่มีเลือดอยู่อ่ะ เห็นปะ มีผีอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองเข้าเข้าไปใกล้อีกนิดนึงดิ คือถ้าเข้าไปใกล้เกินอ่ะผีผีจะหายตัวไปเลยนะครับ นี่ไง โอ้ เว้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยขนลุกทุกคนผมขนลุกเลยว่ะ เดี๋ยวลองเข้าเข้าไปใกล้อีกเข้าไปใกล้อีก โอเคระยะนี้ อืม เป็นวิญญาณอาฆาตนะครับที่ลอยอยู่ตรงนี้นี่ครับผม เฮ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ดิ ย่องย่องเข้าไปย่องย่องเข้าไป ย่องเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเริ่มลางๆหายไปละ คือถ้าเรานี่ไงถ้าเข้าไปใกล้เกินก็คือหายเลยนะครับ นี่ฮะทุกคน นี่ครับวันนี้มาล่าท้าผีกันมีผีลอยอยู่จริงด้วยนะครับ ตรงนี้เลยฮะอ้าว นี่เลย นี่คือผี <laughs> น่ากลัวเฮ้ย โอ้โห ลอยอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม จริงๆตรงนี้มีมีประวัติด้วยนะ มีประวัติด้วยตรงเนี้ย เป็นที่ที่มีประวัติครับทุกคนโอ้โหเป็นไงมาโนด นายกลัวปะวะ ดูท่านายจะไม่กลัวเลยเนี่ย ดิฉันพกปืนมาด้วยเนี่ย นะว่ายิงผีจะบอกว่าผียิงไม่ตายด้วยนะทุกคน ยิงทะลุครับทุกคนนะ จะลองยิงให้ดู เห็นไหม โอ้โห น่ากลัวว่ะ และนี่ก็คือที่แรกเลยครับผม ไม่ใช่ที่แรกดิที่ที่สองที่มีผีนะครับ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวอุ้ยขนลุกว่ะทุกคนนะ เฮ้ย แล้วเล่นตอนกลางคืนด้วย แล้วตอนกลางคืนนี่คือแบบอือหือ อย่างหนาวด้วยนะ <laughs> เปิดแอร์อย่างหนาวด้วยแล้วก็บรรยากาศให้มากอะ่ะ ในเกมก็มืด ชีวิตจริงก็มืดโอ้โห นี่คือที่แรกครับผมที่เรามาเจอผีนะฮะเอาไปเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับผมอีกที่หนึ่งนี่จะอยู่ที่เหมืองเก่านะครับ เหมืองเก่านี่ก็จะอยู่ประมาณบริเวณตรงเนี้ย นี่ครับผมตรงใกล้ๆที่แข่งรถกันเนี่ย นะครับผม โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยมันต้อง มันต้องมันต้องแบบ เอารถไปโชว์ผีสักหน่อย อ่า นี่ เบิ้ลให้ฟัง นี่ นี่เบิ้ลเบิ้ลรถให้ผีฟัง <laughs> กวนตีนเลย <laughs> ถ้าผมเป็นผีนะผมจะหักคอไอ้สองคนนี้ <laughs> เพราะมันกวนตีน <laughs> โอเคฮะลงเขากัน โอ้โห ทางลงเขาก็คือแบบน่ากลัวว่ะ โอเคไป สำหรับ ทางไปเหมืองนะครับผมมันจะมืดมากนะฮะ มันจะมืดแบบมืดมากๆเลยอะทุกคน จะบอกว่า เราต้องเอาไฟฉายไปด้วยหรือถ้าไม่อยาก หรือถ้าไม่อยากให้ มันยุ่งยากก็คือเอาไฟอ่ะ ติดตัวเราไปเลยครับทุกคน แล้วก็วิ่งไปอะเราเราเวลาเราวิ่งหนีอะไรเงี้ยมันจะได้เร็วหน่อยนะครับ โอ้ไประยะทางห้ากิโลนะครับผม ผมจะไม่วาร์ปไปนะผมจะขับรถไปนะครับเผื่อคนดูอยากอยากจะรู้ว่าเออมันไปยังไงนะครับผม โอเค ผมว่า เราน่าจะกลายเป็นผีในคืนนี้แหละเพราะว่าเราซิ่งเหลือเกิน <laughs> เมื่อกี้ก็ตัดหน้ารถเข้าไปแล้วเออ เอาไปไปไปซิ่งกันหน่อย โอ้เวฟเราก็แรงเหลือเกินนะวิ่งร้อยห้าสิบอะ แรงจริงคันนี้โอ้ยอุ้ย รถมันหลอนสปอนขึ้นมา ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ โอเคไปยิงยาวกันไปฮะ โอ้โหเมืองนี้น่าอยู่เนาะ มีไฟ มีไฟทุกๆสิบเมตร ค่าไฟถ้าจะบานเลย แต่อย่างว่าแหละ รัฐบาลเขาดูแลดีนะครับ ดูแลดีมากนะครับผม เฮ้ย ผมว่าแวะไปเอาน้ำมนต์ที่วัดก่อนดีไหม ไม่รู้หลวงพ่อหลับไปยัง แต่ก็ เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนหลวงพ่ออ่ะ อยากได้น้ำมนต์กับพระสักองค์หนึ่งอ่ะ เอาไว้กันผีนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกันได้จริงหรือเปล่า <laughs> อย่างน้อยมีของขลังก็ยังอุ่นใจแล้วใช่ไหม เออ แต่ถ้าเราไม่มี อื้อหือ จะยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรมีมาโนดอยู่ มาโนดได้เอาปืนมาปะ <laughs> เออ เรามีปืนเนาะ ยิงแม่งก่อนเลย ตายไม่ตายไม่รู้อะ เออ ยิงมันไปก่อน โอเค อ่า ตรงนี้ ไปเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งกิโลนะครับผม เนี่ย เราจะได้กลายเป็นผีเองทำไมเนี่ย เรา เราซิ่งเหลือเกินเนี่ย สักพักหนึ่งขับรถชนตาย <laughs> นี่ชนป้ายไปแล้วรอบหนึ่ง โอเคไหม โห อย่างซิ่งอะครับ โห เกียร์สองวิ่งร้อยหนึ่งอะ รถเรานี่มันแรงจริง โอเค มาจะใกล้ถึงแล้วทุกคน วันนี้ไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ วันนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ โอเค ถึงสะพานแล้วก็ใกล้แล้ว ข้างหน้าเราเราต้องสังเกตดีๆนะ ถ้ามาตอนกลางวันเราจะเห็นชัดเจนอยู่ แต่ว่าถ้าไปตอนกลางคืนเนี่ย เรา เราต้องคอยมองดีๆนะครับผม นี่นี่นี่เห็นปะเห็นปะ นี่จะบอกว่าตรงนี้ไง นี่แหละ นี่แหละที่บอกว่ามันมีผีอ่ะ จะบอกว่าสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนดีไหม สตาร์ทเครื่องไว้ สตาร์ทเครื่องไว้ เออ เปิดไฟหน่อย เอาล่ะ วิธีเข้านะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ระเบิดนะครับผม นี่แล้วก็ทำระเบิดปิงปองมาแล้ว เอาละ ลองดูดิ โอเค แบบนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ ไป มาโนด นายพร้อมไหม นายพร้อมยัง เดี๋ยวเราเตรียมไฟฉายก่อนนะ ไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉายอยู่นี่ นี่เราก็จะส่องไฟฉายแบบนี้นะครับ ไป เราก็จะค่อยๆเข้าไปกัน โอ้ บอกเลยว่า ไม่ได้เข้ามานานมากนะครับ เฮ้ย มาโนดมึงมาดิ มาโนดมึงมานี่ มึงตามกูมานี่ มึงบอกมึงไม่กลัวไง ทำไมมึงไม่ตามกูมาวะ เฮ้ย มาโนดมึงมาดิ เอาไอ้นี่ เดี๋ยวจับมันมาก่อน เอามาตามตามกูมา ตามมาเพื่อน ผมว่า หาไฟติดตัวดีกว่าว่ะ เอาล่ะทุกคนเรามีไฟแล้วนะ นี่เรามีไฟพร้อม ไอ้มาโน่ก็จะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เอา เอา เฮ้ยไฟดับว่ะ อุตส่าห์เอาไฟติดตัวมาสรุปใช้ไม่ได้ ไฟดับเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็โหคือถ้าถ้าไม่ไม่ใช้ไฟ คือแบบ ไม่ใช้ไฟฉายคือมองไม่เห็นอะไรเลยครับมืดมากนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันครับทุกคน จังหวะนี้ครับทุกคนนะ ไอ้มาโนด ไอ้มาโนดมันไม่ยอมมา <laughs> มันปล่อยให้เรามาคนเดียวอ่ะทุกคน ก็คือแบบน่ากลัวมากนะทุกคนแล้วมีถังอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย โหเป็นเหมืองร้างที่แบบว่าร้างจริงครับทุกคน น่ากลัวว่ะ แล้วคือกูเข้ามาคนเดียวด้วย มันจะมีอะไรเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เอาไงดี คนเล่นก็กลัว <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน อะไรดำๆอ่ะ เฮ้ยนี่มันคนนี่ว่ะ ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยคนว่ะ เฮ้ยทำไมคนมันเป็นอย่างนั้นซ้อนๆกันอยู่น่ะ เฮ้ยเขามานอนอะไรอยู่นี่อ่ะเฮ้ย เขายังไม่ตายใช่ไหม เออเฮ้ย เอ้า เฮ้ย ศพนี่ว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วมาอยู่อะไรในนี้วะเนี่ย What โอ้โหแล้วมีทางแยกด้วยจะไปทางไหนก่อนดีเนี่ย เฮ้ย เราดูตาเหลือกเลย แสดงว่าน่าจะตายนานแล้วเนี่ย สองคนเนี่ยครับผม อุ้ย เฮ้ยขนลุกว่ะ ไปต่อไปต่อขวาร้ายซ้ายดีเอามาทางร้ายก่อนแล้วกัน เราวิ่งหน่อยได้ไหม แม่ง โหแม่งแม่งเหมือนเหมือนเล่นเกมผีเลยเนี่ยเอาจริง <laughs> น่ากลัวว่ะทุกคน น่ากลัวมาก ผมกลัวว่าผมจะไม่รอดออกไปว่ะ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีอะไร โอ้ยยังมีทางซ้ายให้ไปอีก ซ้ายมีอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ขอไปทางขวาก่อนดิ ทางขวามีอะไรวะ โอเคไม่มีอะไรละทางตันทางตัน งั้นก็มาทางนี้ต่อ โอ้ถ้าปิดไฟฉายคือไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม แล้วคือไอ้ที่ผมติดเข้ามาก็คือใช้ไม่ได้ ต้องพึ่งไฟฉายอย่างเดียวฮะ ไปสำรวจกันต่อ ล่าท้าผีทุกคน โอ้ยมันแล้วมันลึกด้วยนะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทางตันเดี๋ยวว่าอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ อะไรไม่รู้แดงๆนะทุกคน เฮ้ย เชี่ย หัวคน แล้วหัวคนมาอยู่อะไรนี้วะอุ้ยขนลุกวะ โอ้ มันเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ครับทุกคนนะ แล้วมันมาอยู่อะไรในนี้วะเนี่ย โอ้โหหลอนแล้วกู อยู่ไม่ได้แล้วครับ มีสามหัวครับสามคนนะฮะ เมื่อกี้เจอศพสองศพ ตรงนี้เจอเศษชิ้นส่วนคนอีกสามคน เฮ้ยมาอยู่แล้วทุกคน ชิบหายแล้วแม่งจะมีอะไรตามหลังกูมาเปล่าเนี่ย อือหือ โคตรน่ากลัวว่ะ อุ้ย มันไม่ได้ต่างอะไรกับเกมผีเลยเนี่ย โอ้ในนี้แม่งน่ากลัวจริงทุกคนนะ แล้วไม่รู้ว่าอะไรแม่งจะตามหลังกูมาหรือเปล่า โอ้โห คนผม ผมไม่กล้าว่ะ ผมผมผมไม่กล้าผมผมกลัวมากเลย แล้วกูต้องมาทำรายการอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ทำไมกูต้องมาล่าท้าผีด้วยวะโอ้โห เฮ้ยยังไงก็ต้องไปให้สุดอะมันยังมีทางให้สำรวจอยู่ แล้วทีนี้คือศพใครก็ไม่รู้ครับทุกคน แล้วมานอนตายแอ้งแมงอยู่นี่ แล้วไอ้มาโนดก็ไม่เข้ามา บอกไม่กลัวผี แต่ไม่เข้ามาเอ๊ยยังไงวะ ปล่อยอยู่คนเดียวเนี่ย โอเคไปสำรวจต่อไปสำรวจต่อ โอ้โห น่ากลัวว่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยอะ แล้วคนที่แบบว่า คนที่แบบว่าทำอาชีพแบบล่าท้าผีแบบนี้คือแบบ <laughs> เขาอยู่ได้ยังไงเนาะ เออเขาไม่กลัวผีเหรอวะโอ้โหแล้วแม่งมีแยกอีกอ๋อตรงนี้แยกตัน โอเคนี้ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไร ไม่น่ากลัวว่ะ แม่งจะมีอะไรตามหลังมาป่ะไม่รู้เนี่ย คือเสียวสันหลังมากครับตอนเนี้ย คือถ้ามันมีอะไรวิ่งตามหลังผมมานี่คือผมผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งมีแยกอีกแล้ว หลายแยกจังวะ เอาไปขวาก่อน ไปขวาก่อนแล้วค่อยไปซ้าย โอ้โหเอาโอเคโอเคตันตัน โอ้โหแล้วแยกแม่งเยอะมาก ผมเริ่มหลงแล้วเนี่ย จะออกได้ไหมเนี่ย เออถ้าออกไม่ได้ก็ซวยไปนะแต่เฮ้ย ไปเจอคนว่ะ เฮ้ยยืน ยืนอย่างนั้นได้แสดงว่าเป็นคนครับ คนหรือเปล่าวะ ไม่รู้คนหรือเปล่าทุกคน ไปค่อยๆย่องไปดิ เฮ้ยทำไมทำไมเลือดเปื้อนตัวแบบนั้นนะ ไม่เอานะ เฮ้ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหม เฮ้ยทำไมหน้าตาเขาเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะไอ้เหี้ยผีผีชิบหายแล้ววิ่งดิครับวิ่งดิครับรอเหี้ยอะไรล่ะครับไปดิครับโอ้โหเราวิ่งช้ามากวิ่งช้ามากโอ้โหแล้วพอไม่เปิดไฟฉายแม่งมืดโคตรโอ้โหตามกูมาไม่รู้ตามกูมาไม่รู้ดีดิครับรออะไรล่ะครับผมไปไป ไปโอ้โหนี่วิ่งสุดตีนแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหรีบๆวิ่งหน่อยดิ <laughs> โอ้โหอะไรของกูเนี่ยโอ้โหวิ่งช้ามากผมแม่งตามมาป่ะไม่รู้เฮ้ยมันตามมาป่ะวะ ไม่รู้แหละวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนโอ้โห น่ากลัวทุกคน ไม่รู้มันวิ่งตามผมมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ผมไปแบบ เออแบบไปจังที่มันพอดีหรือเปล่าเออแล้วมันจะวิ่งตามผมมาป่ะเนี่ย ไม่รู้เลยทุกคนผมกำลังวิ่งหนีออกมาอยู่ <laughs> เราวิ่งช้ามากทุกคนเราวิ่งวิ่งเร็วไม่ได้อ่ะคือแบบเราต้องส่องไฟฉายอ่ะ เออถ้าเกิดว่าเราไม่ส่องไฟฉายนี่คือเราก็มองไม่เห็นทางอีกนะครับ โอ้โหนี่วิ่งเร็วสุดสุดตีนเลยนะโอ้โหแล้วเจอศพด้วย โทรแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไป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 วิ่ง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  ผมไม่อยู่แล้วทุกคนผม ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมไม่ไหวแล้วอยากร้องไห้ไอ้เหี้ย แม่งทำไมต้องกูต้องกูต้องมาทำรายการอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยโอ้ ใครเคยเห็นผมเล่นเกมผีบ้างไหมโอ้โหแม่งทรมานมาก โอ้ไอไอมาโนด มึงไปไกลๆตีนกูเลยนะไอมาโนด บอกให้ตามกูมาแม่งไม่ตามมึงจะไปไหนน่ะ เออออกแล้วผมไม่อยู่แล้ว เออผมไม่อยู่แล้วผมออกมาแล้วนะครับ อ้าว อ๋อมอไซค์ไปอยู่นู่น <laughs> แล้วมอไซค์ไปอยู่นู่นได้ไงวะ แล้วดูไอ้มาโนดคือแบบ คือแบบไม่มีประโยชน์เลยมาโนดอะ นี่วิ่งออกมาแล้วแล้วสรุปไฟ ไฟก็ใช้ไม่ได้นะครับผม นะเนี่ย ไฟที่สปอนมาใช้ไม่ได้เฮ้ยตู่ เจอใครบ้างไหมวะข้างในอะจะไปเจอใครล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้ไอ้มาโนดมึงช่วยกูก่อนดิไอ้มาโนดไอ้ไอ้มาโนดมึงช่วยก่อนเฮ้ยมันตามผมมาว่ะเฮ้ยมาโนดมึงระวังไอ้มาโนดมึงระวัง <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาไงวะ มาไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาโนดมึงไม่ทำอะไรเลย ไอ้มาโนดแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ปืนมาปืนมาปืนมาเออช็อตแม่งเลยช็อตแม่งเลย เออช็อตแม่งเลย ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งไม่ตายด้วยโอ้ยไม่ตายด้วยไอ้มาโนดแม่งไม่ช่วย <laughs> ไอ้มาโนดแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเออยิงไว้ช็อตช็อตช็อตตายไหมตายไหมไม่ตายอีก ไม่ตายอีกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหต้องชาร์จด้วยปืนไฟฟ้า ปืนไฟฟ้าต้องชาร์จด้วยโอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ย มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิช็อตช็อตไปฮะช็อตไปฮะเรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยแม่งไม่ตายเฮ้ย ไม่อยู่แล้วชิบหาย มันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายมาโนดเร็ว มาโนดขึ้นรถ มาโนดมาขึ้นรถเร็ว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  มาแล้วมันมาแล้ว ยิงจังหวะนี้ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วเร็วไม่อยู่แล้วครับ เพ่นแล้วครับผม ไม่อยู่แล้วจังหวะนี้รออะไรล่ะครับ กลับบ้านสิครับโอ้โห มาโนดมึงมีปืนไม่ใช่เหรอมันไม่ยิงช่วยกูอะ <laughs> โอ้โห ไอ้มาโนดแม่ง ไร้ประโยชน์มากเลย โอ้โหไม่ช่วยเราทำอะไรเลยฮะ อุตส่าห์มาล่าท้าผีลูกยี่มาคนเดียวซะก็ดี ผมกะว่าเอามาโนดมาช่วยเนี่ย ไอ้มาโนดแม่งไม่ช่วยเลย โอ้โหไม่ไหวเลย หรือว่ามันแก้แค้นเราวะ มันแก้แค้นเราแน่เลยตอนนั้นเราทิ้งมันอะ เออมันก็เลยไม่ช่วยนะครับผม โอ้โหเวรกรรม มันเอาเราคืนซะแล้วนะฮะ โอ้สรุปวันนี้ก็ล่าท้าผีนะครับเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มาไล่กระทืบเฉยเลย เออ น่ากลัวชิบเป่งเลยทุกคน มีใครในนี้กลัวผีบ้างไหม ผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากทั้งๆที่ไม่เคยเห็นนะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าแค่พูดถึงก็ก็ขนลุกแล้วอะนะครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะ แต่ที่เคยได้ยินมาบอกว่าเขาบอกว่า ความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาทุกคน อืม แต่ไม่รู้ว่า มันมันจะแก้ไขยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องไปต้องไปศึกษานักจิตวิทยานะครับผม โอ้มาโนดมึง ทั้งทั้งที่มึงเป็นเพื่อนกูมาตั้งนาน มึงเห็นกูโดนทำร้ายมึงดันไม่ช่วยอีก สุดยอดไปเลยมึงเนี่ย เออ เอาไป มาส่งถึงที่ ยิงแม่ง <laughs> ยิงสักทีดีไหมเนี่ยเฮ้ยหมั่นไส้ โอ้โหอุตส่าห์ อุตส่าห์นี่ถีบกระจกแตก <laughs> กูอุตส่าห์ชวนมึงไปล่าท้าผีทำไมมึงไม่ช่วยกู ก็ตอนนั้นมึงทิ้งกูอ่ะวันนี้กูเลยเอาคืนแต่เลินแหละดีนะกูไม่ตายห่าซะก่อน อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สุขสันต์วันฮาโลวีนกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเจอผีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ